มาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมขอใส่แว่นนะคะเพราะเนื่องจากว่าอันนี้พักเบรกนะคะคือ 4:30 แล้วนะคะครูแพทก็ทำงานแล้วก็เพิ่งจะเสร็จจากงานนะคะก็เลยอัดคลิปซะหน่อยนะคะเพราะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะตอนนี้เรามาคุยเรื่อง จิตวิญญาณและพลังงานกันนะทำไมครูแพทเข้ามาสายจิตวิญญาณและพลังงานจริงเข้ามาแบบไม่รู้สึกตัวประมาณ 5-6 ปีได้แล้วมั้งคะแต่ที่มานับได้ว่าจริงๆจังๆก็คือ2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาปี 2564 ประมาณนี้นะ64 65อ่ะประมาณ 2565 นี่คือเต็มตัวคือเข้ามาไป เข้าอบรมนะคะสมาธิทางวิทยาศาสตร์กับโค้ชจิ๊บนะคะที่อุทัยธานีนะคะแล้วก็ไปทำบุญด้วยอันนั้นก็เลยเริ่มศึกษาและพัฒนามาเรื่อยๆใครที่เคยดูคลิปหรือเคยติดตามเพจของครูแพทวลีน่าก็จะได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะคะแต่นี้ค่ะ คือเคยก่อนหน้านี้ค่ะครูแพทเคยทำเมื่อปี 2564 ประมาณปลายปีครูแพท เคยทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับไพ่ค่ะดูไพ่ยิปซีซึ่งตอนนั้นคิดคอนเทนต์จะทำไม่ออกคืออยากจะทำออนไลน์แล้วไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยคุยกับ ลูกสาวว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีมีไอเดียอะไรจะทำนะคะแล้วก็ลูกสาวก็แนะนำให้ทำคอนเทนต์นะคะก็เลือกไปทำคอนเทนต์ไพ่เพราะว่ามีองค์ความรู้อยู่บ้างประกอบกับการที่ครูแพทนะคะเคยอยู่ต่างประเทศแล้วครูแพทก็ชอบบอกทุกคนว่าตัวเองเป็น fortune teller ค่ะแล้วก็ไปดูลายเส้นให้เขาแค่2เส้นนะเส้นความรักอะแล้วทุกคนตอบบอกตรงหมดตรงหมดเลยนะคะครูแพทก็ไม่ได้เก่งเรื่องการดูลายมือนะเพราะว่าศาสตร์การดูลายมือนี่ยากมากและครูแพทเป็นคน ความจำไม่ดีเอาจริงๆเลยคือความจำไม่ดีเป็นเขาเรียกว่า lost memory เนื่องมาจากครูแพทเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ ความจำครูแพทจะ ไม่สามารถจดจำอะไรได้นานๆหรือบางทีจะความทรงจำหายไปเลยนะคะหลายๆเรื่องมากที่ครูแพทคุยกับเพื่อนๆว่าครูแพทไม่มีความทรงจำที่เพื่อนๆมีอยู่ในนั้นเลยนะคะหรือว่าบางทีครูแพทเคยทำงานโรงแรมแล้วก็ GM สั่งงานไว้ปกติครูแพทจะเป็นคนที่จำงานได้แล้วก็จะเคลียร์งานทันเวลามีอยู่มาวันหนึ่งค่ะครูแพท มีอยู่ช่วงหนึ่งครูแพทขับรถแล้วครูแพทก็จะเริ่มนึกว่าเฮ้ย คือตอนขับมีสติแต่ตอนไปถึงเนี่ยแบบไม่รู้มาได้ยังไงหรือGM สั่งงานไว้แล้วอยู่มาวันหนึ่งค่ะคือผ่านไปเป็นอาทิตย์และต้องส่งงานแต่ความจำนั้นมันหายไปเลยและมันมาโผล่อีกทีตอนเราจะเข้าประชุมอ่ะแต่เดชะบุญครูแพทเป็นคนที่ทำงานเร็วครูแพทสามารถทำงานก่อนเข้าประชุมอ่ะเพื่อไป present ทันวันนั้นพอดีอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ครูแพท เขาเรียกความจำไม่ดีนะอาจจะไม่ดีมาจากตอนเด็กด้วยเพราะว่าตัวเองพอเริ่มโตเริ่มไม่ทานอาหารเช้านี่ก็เป็นผลสืบเนื่องให้สุขภาพและสม